สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กันในหัวข้อการพิสูจน์หาระยะทางระหว่างจุดและเส้นตรงนะคะ จากทฤษฎีบทนะคะบอกว่า ระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 กับจุด x 1 y 1 เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัว ที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน คือ d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ ซึ่งในกรณีทั่วไปเนี่ยถ้า L เป็นเส้นตรงที่มีสมการเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 เนี่ย เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัว โดยที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน p x 1 y 1 เป็นจุดที่อยู่ภายนอกเส้นตรง L และ d เป็นระยะห่างระหว่างเส้นตรง L กับจุด P แล้วจะได้ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่งแสดงได้ดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันเลยนะคะ ให้ p prime x 1บวก h y 1บวก k เป็นจุดบน L ที่ ส่วนของเส้นตรง P P prime ก็คือ ส่วนของเส้นตรง P P prime นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรง L ก็คือเส้นตรง L นี้นั่นเอง ตั้งฉาก กับเส้นตรง L จากสมการของเส้นตรง L ความชันของเส้นตรง L คือ ลบ a ส่วน b ความชันของเส้นตรง L prime ซึ่งผ่านจุด P x 1 y 1 และจุด P prime x 1บวก h y 1บวก k ก็คือ k ส่วน h นั่นเอง อ่ะ เนื่องจากเส้นตรง L prime เนี่ยตั้งฉากกับเส้นตรง L เนื่องจากเส้นตรง L prime ตั้งฉากกับเส้นตรง L ดังนั้น ผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองต้องเท่ากับ -1 อ่ะ นั่นคือ ลบ a ส่วน b คูณด้วย k ส่วน h คูณด้วยเศษ k ส่วน h เท่ากับ -1 โอเค หรือ bh ลบ ak เท่ากับ 0 นั่นเอง เนื่องจาก p prime x 1บวก h y 1บวก k เป็นจุดบนเส้นตรง L ดังนั้น เมื่อแทน x ด้วย x บวก x 1บวก h x แทน x ด้วย x 1บวก h เมื่อกี้ bh ลบ ak เท่ากับ 0 เนี่ย เราจะให้เป็นสมการที่ 1 นะคะ มาต่อกันเลย และแทน y ด้วย y 1บวก k ในสมการของเส้นตรง L จะได้ a คูณด้วย x 1บวก h บวก b คูณด้วย y 1บวก k บวก c เท่ากับ 0 อ่ะ ครูให้เป็นสมการที่ 2 นะคะ จากสมการ 1 อ่ะ มาขึ้นหน้าใหม่กัน จากสมการที่ 1 นะคะ จะได้ b h ลบ a k อ่ะ ยกกำลังสองเท่ากับ 0 อ่ะ จะได้ b กำลังสอง h กำลังสองลบ2 ab h k บวก a กำลังสอง k กำลังสองเท่ากับ 0 นี้จากสมการ 2 จะได้ ah บวก bk เท่ากับลบ ax 1บวก by 1บวก c อ่ะ ทีนี้เราจะยกกำลังสองทั้งสมการนะคะ ก็จะได้ ah บวก bk ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับลบ อ่ะ ax 1บวก by 1บวก c อ่ะ ทั้งหมดยกกำลังสอง a กำลังสอง h กำลังสองบวก2 ab hk บวก b กำลังสอง k กำลังสองเท่ากับ ax 1บวก by 1บวก c อ่ะ ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ เมื่อกี้ด้านบนครูลืมนะคะ ให้เป็นสมการที่ 3แล้วก็ สมการนี้ให้เป็นสมการที่ 4 นะคะ โอเค อ่ะ ต่อไป จากสมการที่ 3 และ 4 เอาใหม่ๆจากสมการที่ 3 และ 4 จะได้ จะได้อะไร จะได้ a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณ h กำลังสองบวก a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณด้วย k กำลังสองนะคะ เท่ากับ ax 1บวก by 1บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองฝั่งนี้ก็จะได้ h กำลังสองบวก k กำลังสองนะคะ เท่ากับ ax 1บวก by 1บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองโอเค ทีนี้แต่ d ของเรา แต่ d เท่ากับ p คูณ p prime นะคะ เท่ากับ square root h กำลังสองบวก k กำลังสองจะได้ d เท่ากับอะไรเอ่ย d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax 1นะบวก by 1บวก c ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองโอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์อะไรเอ่ย การพิสูจน์หาระยะทางระหว่างจุดและเส้นตรงนะคะ